สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตรวจเช็คหม้อหุงข้าวของ Philips นะครับปัญหาก็คือว่า เมื่อเราเสียบไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่ว่า ไฟไม่ขึ้นที่ หน้าจอนะครับ กดยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คภายในของ หม้อหุงข้าวนะครับ ว่าด้านในเนี่ยมีอุปกรณ์ตัวไหนเสียนะครับ เดี๋ยวไปตรวจเช็คกันเลยนะครับ
นี่ครับเพื่อนๆถ้าถอดออกมาจากด้านในนะครับ เพื่อนๆจะเห็นตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับ โดยจะมีปลอกสายไฟสีขาวๆนี่ คุมไว้อยู่นะครับ แต่ก็ต้องแกะ อยู่ที่แกนกลางหรือว่าตรงใจกลางของหม้อหุงข้าวนะครับ จะมี สายไฟฟ้าเยอะๆ ในจุดนี้ก็จะเอาออกมาจาก ตัวแผ่น ที่ประกอบด้านในออกมาจะมีตัวเทอร์โมฟิวส์2ชุดนะครับ นี่เราก็มาตรวจเช็คกันว่าเทอร์โมฟิวส์2ตัวเนี่ยมันใช้งานได้ปกติไหมนะครับ อันนี้ผมจะใช้วิธีตรวจเช็คโดยการใช้ test lamp นะฮะหรือว่าไขควงวัดไฟนี่นะครับว่า ตรวจเช็คสถานะไฟฟ้าเข้าไฟฟ้าออกปกติไหม ทั้ง2เส้นนะครับ แต่ก็เพื่อนๆก็วิธีนี้ตรวจเช็คก็อันตรายหน่อยครับ ระวังเรื่อง ไฟฟ้าเพราะว่ามันมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่ นี่นะครับใช้ test lamp ขั้นแรกตรวจเช็คโดยการวัดจากตัว supply ด้านเข้านะครับ ตรงที่ข้อต่อ หางปลาที่เป็น แล้วก็มาเช็คที่ตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับ ว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเทอร์โมฟิวส์ไหม มาตรวจเช็คด้านขาเข้านะครับ มีไฟฟ้าส่วนด้านขาออก ไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ แล้วก็จะลองสลับ ลายอีกเส้นหนึ่งดูนะครับ ก็คือสลับ เสียบปลั๊กสลับข้างกันนะครับ ว่า สายไฟอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเทอร์โมฟิวส์ปกติไหม พอสลับข้าง ปลั๊กไฟเสร็จแล้วนะครับ ก็มาลองเช็ค ตัวอัตราการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับว่าอันนี้ด้านขาเข้านะครับ ขาออกนี่ก็มีไฟฟ้าไหลผ่านปกตินะครับ มาเช็คที่ตัว แผงบอร์ดแล้วก็ตัวฟิวส์ที่บอร์ดนะครับ กระแสไฟฟ้าเข้าที่บอร์ด ก็สรุปว่าตัวเทอร์โมฟิวส์ชำรุด1ชุดนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็มาเปลี่ยน หาอุปกรณ์เทอร์โมฟิวส์มาเปลี่ยนนะครับ ก็เทียบค่าดูว่าเทอร์โมฟิวส์ชุดนี้ กี่องศาเซลเซียสนะครับ แต่ตัวเล็กๆ เพื่อนๆลองอ่านค่าที่ตัวเทอร์โมฟิวส์ดูนะครับ เดี๋ยวไปหาเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่กันนะครับ แล้วนี่ก็คือตัวเทอร์โมฟิวส์ที่ผมได้จัดหามานะครับ ขนาด 172 องศา C นะครับ ตามสเปคของเครื่อง ที่มาจาก ศูนย์เลยนะครับ อันนี้ก็ทำการ ย้ำเทอร์โมฟิวส์ใหม่นะครับ โดยการใช้คีมย้ำนะครับ กับ ตัวช็อกเก็ตตัวต่อตรงนะครับ พอย้ำเสร็จแล้วก็ใส่ปลอกสายไฟนะครับ ค่อยๆเลื่อนให้ตรงตำแหน่ง แล้วก็ทำการ พับ ดัดงอ เก็บเข้าตัวชุดเก็บ เทอร์โมฟิวส์นะครับ แล้วก็มาทำการ จัดระเบียบ ของสายไฟนะครับ ก็เอาหางปลาใส่ช็อกเก็ตที่บอร์ดนะครับ แล้วก็จัดระเบียบของ ตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับ ใส่ปลอกไฟอีกเซตหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง จัดเรียงให้เรียบร้อยนะครับ พอจัดสายไฟเรียบร้อยเสร็จแล้วเพื่อความชัวร์นะครับ เราก็ทำการ ทดสอบก่อนได้นะครับ ว่าที่เราแก้ไขไปเนี่ยใช้งานได้ปกติไหมนะครับ แล้วก็ทำการ เสียบปลั๊กดูนะครับ ก็จัดเรียงสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้สายไฟแตะกับโครงของหม้อหุงข้าวได้นะครับ แล้วก็ทำการเสียบปลั๊กไฟทดสอบดูนะครับ ทดสอบเสร็จแล้วก็มาดูนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติไหมนี่นะครับ ไฟฟ้าเข้าปกติแล้วนะครับ ก็สรุปว่า ตัวเทอร์โมฟิวส์ชำรุด1ตัวนะครับ เราก็ทำการ ประกอบ สายไฟที่เราถอดเนื้อออกมาก็จัด ให้เข้าระเบียบนะครับ นี่นะครับชุดเทอร์โมฟิวส์ก็จะอยู่ในรูปแบบลักษณะประมาณนี้นะครับ เราก็จัด เข้ารูปเข้าร่องเข้า แล้วก็จัดด้วย cable tie นะครับ รัดสายไฟฟ้า เพื่อที่จะ ไม่ให้สาย ดีดตัวออกจากกัน จะได้ดูสวยงามเรียบร้อยนะครับ ก็ตัดหาง cable tie ออกก่อน พอตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีชุดสปริงนะครับ สปริงตัวนี้ก็จะมีตัวฝา ดันสปริงอยู่นะครับ มันจะมีขาสองข้างนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆ มันจะมี ที่บีบดัดเพื่อที่จะให้ตัวขาทั้งสองข้างเนี่ยล็อกกับตัว ชุดของฐาน เทอร์โมฟิวส์นะครับ ไม่ให้ดีดออกจากกันนะครับ นี่ครับขาก็บิด จับคีมบิดนะครับ บิดเพื่อที่จะล็อก ทั้งสองตัวนี้ให้อยู่ด้วยกันนะครับ โดยมีสปริงอยู่ด้าน ตรงกลางนะครับ มันจะหลุด ลองใส่ดูนะครับ ด้านขานี่หลุดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ เอาคีมบิดแต่งให้เยอะๆได้นะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้อุปกรณ์2ตัวนี้หลุดออกจากกันนะครับ นี่ก็คีมบิดใหม่นะครับ โอเค แล้วก็ ตรวจเช็คนะครับว่าจะหลุดอีกไหมก็ดึงดึงดึง โอเค แข็งแรงนะครับ แล้วก็ใส่คืนตำแหน่งนะครับ แล้วก็เอาน็อตมายึด2ตัวนะครับ จะมีน็อตอยู่2มุมนะครับ
นี่ครับน็อตก็เอามาขันใส่นะครับ ขันล็อกให้แน่นนะครับ ทั้ง2ตัวเลยนะครับ โอเค พอล็อกแน่นเสร็จแล้วนะครับ ก็มาทำการ ประกอบฝา ด้านล่างนะครับ โดยใส่ เอาตัว ที่ใส่สายไฟนี้ไปใส่ช็อกเก็ตเข้ากับชุดฝาด้านล่างนะครับ แล้วก็มาทำการจัดระเบียบสายไฟ ใหม่อีกทีนะครับ โดยการใช้เคเบิลไทรัดเก็บ สายไฟให้เข้าอยู่รวมกันนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ กระจัดกระจายเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของอุปกรณ์ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ทำการประกอบฝาด้านล่างเลยนะครับ โดยมี น็อต3ตัวนะครับ ไขน็อตขัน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 นะครับไขน็อต ขันน็อตทั้ง3ตัวให้เข้าแน่นกับตัวชุดอุปกรณ์ของหม้อหุงข้าวนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ฝาหลุดออกจาก ตัวหม้อหุงข้าวได้นะครับ โอเค พอแน่นเสร็จแล้วเราก็ทำการ เอา หม้อหุงข้าวใส่นะครับ แล้วก็ ตรวจเช็คดูนะครับว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับ เสียบปลั๊กไฟนะครับ ทำการเสียบ ไฟฟ้าดูก่อนนะครับ นี่ทำการเสียบไฟฟ้าเข้านะครับ ทำการเสียบปลั๊กไฟนะครับ เสียบไฟฟ้าเข้าปุ๊บนี่เห็นไหมครับไฟฟ้าเข้านะครับขึ้น00แล้วก็ทำการกดสตาร์ทนะครับ สตาร์ทที่เครื่อง ตอนนี้ก็เครื่องก็ทำงานปกตินะครับอันนี้คือสถานะของเครื่อง ที่ทำงานทำความร้อนนะครับ นี่สรุปได้ว่า เราแค่เปลี่ยนตัวเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ หม้อหุงข้าวเราก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าหากคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะครับเผื่อมี ปัญหาจะซ่อมอุปกรณ์ภายในบ้านตัวอื่นชิ้นไหนหรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้ผมแนะนำวิธีการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ